ร้านอาหารเวียดนามขึ้นห้างราคาติดใจแบบว่าไปกินได้แทบทุกวันเพิ่งไปกินสาขาเซนปิ่นมาแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขามาเปิดที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วอันนี้คือน้ำจิ้มเติมได้ไม่อั้นและเป็นบุฟเฟ่ผักด้วย
วัน ร้าน
และนี่คือเมนูติดใจช่วงนี้ฟองดูต้องสั่งนะ มันเป็นน้ำที่มันหอมมะพร้าวแล้วน้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวหวานไปจ้าวันนี้พี่ลูกหมีพากินพาไปกินที่ร้านครัวเมืองเว
ไป
ก่อนเริ่มมื้ออาหารจัดกาแฟมาก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นกาแฟเวียดนามนะ มีทั้งกาแฟแบบเกลือแล้วก็กาแฟไข่เลือกระดับความหวานได้นะเพื่อนๆ
เลือก
คือรสชาติก็จะไม่ได้หวานเจี๊ยบอะคือบอกเขาได้ว่าเอาหวานน้อยแล้วก็คืออร่อยชอบกาแฟเกลือ หิวแล้วเปิดที่เมนูพิซซ่าเวียดนามก่อนเลยทุกคน อันนี้คือน้ำจิ้มอเนกประสงค์จะราดกับอะไรเนี่ยก็ช่วยเพิ่มรสชาติเปรี้ยวหวานยิ่งกินตอนพิซซ่าเวียดนามกรอบๆเนี่ยรสชาติอย่างอร่อยก๋วยจับยวนหมูยอเนี่ยไม่สั่งก็ไม่ได้คือถ้วยนี้ราคา
จะ
130 กินได้หลายคนน้ำซุปหอมกระดูกหมูเส้นก็ดีไปถ้วยสวรรค์เมืองเวแป๊บเป็นเมนูที่ของแค่ร้านนี้ไหมไม่รู้เพราะว่าเห็นที่ร้านอื่นไม่ค่อยมีไฮไลท์อยู่ที่น้ำจิ้มแล้วตัวขนมมาแป้งมันจะมีความนิ่มๆกินกับผักสดที่เติมได้ไม่อั้นเมนูสามัญก็อย่าลืมแหนมเนือง
กับ ให้ นำ
จิ้มเนี่ยเขาทำรสชาติมาดีให้เราเติมเครื่องเติมผักแบบใส่พริกลงไปจัดกันไปคำใหญ่ๆ
จัด
แล้วไปต่อที่ฟองดูหมูนุ่มและปิดฝาทิ้งไว้ได้เลยซุปมันจะมีความหอมกลิ่นสมุนไพรกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี่รสชาติคล่องคอดีอาหารเวียดนามก็ต้องคู่กับอาหารอีสานวันนี้ก็เลยสั่งตำซั่วปูปลาร้าโหรสชาติแบบแซ่บถึงเครื่องก็ต้องมีไส้กรอกอีสานอันนี้คือชอบมากใหญ่เนื้อแน่นรสชาติไม่เปรี้ยวเกินอ่ะใดๆวันนี้คือ
จุ่ม นำ จุ่ม อา โอ้โห แล้ว ชิ้น
enjoy มากไปลองกันได้นะ ครัวเมืองเว้มีหลายสาขามาก